สวัสดีครับพบกับผมทั่วไทยไปกับบิ๊กแอดนำความเป็นสีมงคลโชคดีร่ลำรวยเฮงเสมความปรารถนาทุกสิ่งทุกประการวันนี้นำพระผงพุทธคุณศักดิ์สิทธิ์มาให้ทุกท่านได้ชมกันและก็ต้องบอกว่าถ้าท่านไหนได้พบได้เจอได้เห็น ในรุ่นนี้หรือมีอยู่แล้วนะครับเก็บสะสมบูชาติดตัวบูชาติดบ้านติดรถเป็นสิริมงคลโชคดีท่านว่าไว้แค้วคาดปลอดภัยมหานิยมมามากมายอาธิษฐานสิ่งหนึ่งสิ่งใดแล้วสำเร็จทุกประกาศท่านว่าไว้มีเคล็ดลับ ในการอธิษฐานให้ตั้งนโมสามจบและอธิษฐานนึกนึกถึงคุณะพ,พุทธคุณระธรรมคุณพประสังกุณ,ณุณบิดามันดาครูบาอาจารย์และอธิษฐานตามความปรารถนาจะสำเร็จได้แน่นอนาาาสัตพรรรร้้นอออเเยบกกกนนนจงงวล และอธิษฐานตามความปรารถนาจะสำเร็จได้แน่นอนลืมนะครับถ้าท่านใดได้พบได้เห็นได้เจอนะครับพุทธผงพุทธคุณรุ่นนี้ต้องเก็บเป็นสี่งมงคลเลยนะครับรายการทูตไทยไปกับ Big กแอนะครับก็มา นำมาให้ชมกันนะครับก็เป็นสิมคนกับตัวผมกับรายการกับทุกๆท,ท่านด้วยนะครับหรือถ้าหลายท่านนะครับเกิดมีประสบการณ์เกี่ยวกับพระที่ผมนำมาให้ชมกันนะครับก็สามารถเขียนมาโทรมาไลน์มานะครับคุยกันได้เป็นประสบการณ์ดีๆผมก็ขออนุญาตในการที่จะมาเล่าให้เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านได้ฟังได้เป็นสิมุคนต่อไปนะครับ ก็ขอบารมีพระผงพุทธคุณศักดิ์สิทธิ์ในคุ้มครองทุกท่านให้โชคดีแค้วคาดปลอดภัยให้สมมุ่งม,มาปรารถนาและเฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับและมีพระในรุ่นต่างๆในรุ่นอื่นๆ b i g แอดก็จะมานำให้ทุกท่านได้ชมกันในครั้งต่อไป นะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการเป็นอย่างดีนะครับพูดผิดบ้างอะไรบ้างก็ต้องขอโทษน,นะครับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ